สวัสดีค่ะ Be Fit and Eat Well วันนี้ Hello from London นะคะ กลับมาแล้ว วันนี้จะมาพูดกันถึงเรื่องการฝึกความแข็งแรงของช่วงตัวในนักวิ่ง นะคะ ก่อนอื่นขออนุญาตแชร์ไปที่เฟซส่วนตัว ก่อนนะคะ แล้วก็เราก็จะมาเริ่มกันนะคะ อย่างที่บอกคือ ตอนนี้เนี่ย Be Fit and Eat Well มี เขาเรียกว่ามีพอดแคสต์นะคะ ก็ไปฟังกันได้นะคะ มาฟังย้อนหลังกันได้ ได้ข่าวว่า ตอนนี้มีฟุตบอลเล่นอยู่ นะคะ เพราะฉะนั้นก็ แล้วแต่เลยมาฟังย้อนหลังได้เสมอนะคะ ไลฟ์นี้ก็ไม่ลบจริงๆแล้วเรามี YouTube ด้วยแหละนะคะ ก็ชื่อตามนี้เลย Be Fit and Eat Well นะ ขอแชร์ไปที่ เฟซส่วนตัวนิดนึงแล้วเราเริ่มเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ การฝึกความแข็งแรง สวัสดีค่ะ การฝึกความแข็งแรงของช่วงตัวในนักวิ่ง วันนี้สารภาพเลยศัพท์จะเยอะมาก แต่พยายาม อธิบายช้าๆนะคะ ให้เข้าใจนะ แล้วก็ จะมี <laughs> ตัวการ์ตูนประกอบ ด้วยนะคะ เพราะว่าวันนี้ศัพท์จะเยอะนะ แต่ไม่รู้จะเลี่ยงยังไงเหมือนกันนะ คือถ้าเราอยากแต่เป็นเรื่องที่สำคัญ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ถ้าเราอยากจะวิ่งมาราธอนอย่างจริงจัง หรือจริงๆแล้ววิ่งระยะไหนก็ได้ ไม่ว่าจะถนน ไม่ว่าจะ เทรล ไม่ว่าจะอะไรก็ตามอ่ะนะคะ เราต้องหาเวลาสร้างความแข็งแรงให้กับ core ของเราด้วย นะคะ แล้วก็การที่เรา ละเลยไม่สร้างความแข็งแรงให้กับช่วงตัวเนี่ย มันส่งผลต่อประสิทธิภาพแล้วก็พัฒนาการของการเทรนได้มากพอสมควรนะคะ ทีนี้อยากจะให้เข้าใจก่อนว่าทำไม การความแข็งแรงของช่วงตัวเนี่ยถึงสำคัญ เพราะอะไร เพราะว่ามันโฮ อุ้มยึดทุกอย่างเอาไว้นะคะ แล้วก็สร้างความแข็งแรง สร้างความมั่นคงอะให้กับร่างกายระหว่างที่เราออกกำลังกายนะคะ ยิ่งแข็งแรงเท่าไหร่ยิ่งป้องกันไม่ให้ตัวเราเนี่ยส่ายไปมาจนเสียสมดุลน่ะ แล้วก็เสียความมั่นคงระหว่างวิ่ง คือไม่ใช่ว่าวางเท้าแล้วตัวยวบอย่างเงี้ยไปทุกก้าวทุกก้าวอย่างเงี้ยนะ ถ้าเราทำไปตลอดระยะทางไม่ต้องมาราธอนก็ได้นะคะ เราเจ็บได้นะ เราฝึกฟอร์มเพื่อให้เราทำมันอย่าง automatic อะโดยที่เราไม่คิด นะคะ เมื่อเราตัวเรามันมั่นคง ไม่ใช่ตัวเรามันสิ ตัวเรามั่นคงแล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะคุมฟอร์ม คุม posture ได้ดีนะคะ แล้วฟอร์มการวิ่งของเราเนี่ย มันก็จะดีได้ตลอดเวลาการวิ่งนะคะ แล้วก็พอเราสามารถที่จะคุมฟอร์มได้อย่างสม่ำเสมอแล้วว่า การที่เราส่งพลังงานระหว่างวิ่ง การใช้พลังงานระหว่างวิ่งอ่ะ มันก็จะเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น คือวิ่งได้อย่างมั่นคงนะคะ ไม่บาดเจ็บอยู่ในเกมได้นานขึ้น มี balance ที่ดีขึ้น ต่อให้วิ่งบน trail บนพื้นที่ไม่สม่ำเสมออย่างเงี้ย เราก็คุมเกมได้ดีกว่า เสี่ยงอาการบาดเจ็บน้อยกว่า <laughs> ใช่ค่ะ อันนี้ยืมคุณลูกมา เพราะว่าวันนี้อย่างที่บอกคือศัพท์เยอะมาก เพราะฉะนั้นก็จะมีตัวอุลตร้าแมนป่ะหรือตัวอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละนะคะมา เราน่าจะเคยได้ยิน นะคะ ที่คนเขาบอกว่า engage your core นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายวิ่งหรือสาย weight อะสายไหนก็ตามอะไม่ว่าการที่เราวิ่งหรือว่า weight หรือทำทุกอย่างได้ดีอะเราต้องควบคุมกล้ามเนื้อช่วงตัวหรือ core ของเรา เพื่อที่จะส่งแรงออกไปได้ ชื่อมันก็บอกแล้วมันคือ core นึกถึงภาพแอปเปิลก็ได้นะคะ core ตรงแกนกลางมันก็คือตัวที่มันแบบมีตั้งแต่กิ่งก้านของมันลงไปถึงข้างล่างเลยนึกออกมานะคะ core คือแกนกลาง limbs เนี่ยคือแขนขานะคะฝรั่งเขาใช้คำว่า limbs เนี่ยนะคือแปลว่าคือแขนคือขาคือกิ่งก้าน นะเพราะฉะนั้นน่ะ มันก็มีหน้าที่เท่านั้นเลย แขนขากิ่งก้านของต้นไม้ที่เราใช้ในการส่งแรงผ่านจากคอของเราเนี่ยไปที่แขนขากิ่งก้านเพราะฉะนั้นน่ะคอของเราคือสิ่งที่สำคัญนึกออกไหมมันถึงได้ เราถึงต้องควรที่จะสร้างความมั่นคงให้กับมัน นะคะ คือเราต้องแยกบางทีเราควรจะแยกช่วงตัวของเรามาโฟกัสเหมือนกันนะเราจะได้เข้าใจ เพราะว่าบางทีเรามักจะเข้าใจกันว่า core เนี่ยมันไม่ใช่แค่กล้ามเนื้อหน้าท้องแล้วก็จบกันมีซิกแพคก็คือจบแล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เราคิดอยากให้เราคิดเปรียบเทียบเหมือนกับการสร้างบ้าน pelvic floor นะกระดูกอุ้มเชิงกรานเนี่ยนะคะ <laughs> นะ คือพื้นฐานคือ foundation นะคะของคือพื้นฐานนะถ้าเราจะสร้างบ้านนะ transverse abdominis นะเป็นกล้ามเนื้อที่อยู่ลึกที่สุดมันลึกจนกระทั่งมันมีหน้าที่ในการประคองกระดูกสันหลังส่วนล่างของเราอะนะคะอันนั้นเป็นเสาหลัก นะนี่คือกระดูกสันหลังส่วนล่างนะคือเนี่ย transverse abdominis เนี่ยนะมันคือกล้ามเนื้อที่อยู่ลึกที่สุดไปเนี่ยนะคะไปซะจนไปประคองสุดกระดูกสันหลังส่วนล่างได้นะคะ ด้านหน้า มีกล้ามเนื้ออะไรrectus abdominis นั่นก็คือกล้ามเนื้อ six pack นะที่เราน่าจะรู้จักกันดีที่เราชอบกันนักหนานะด้านข้างก็จะมีกล้ามเนื้อที่ชื่อ oblique นะก็มีทั้งในแล้วก็นอก internal external นะคะด้านหลังก็จะมีกล้ามเนื้อ <laughs> multifidus แล้วก็ erector spinae นะคะคือคอยเรียงลงมาเลยอะนะคะขนาบกับ อะไรนะกระดูกสันหลังอะลงมานะขนาบเลยสองข้างนะคะนั่นอะนะสำคัญนะหลังคาบ้านก็จะมีก็คือกระบังลมนะคะแล้วก็ด้านหลังก็คือกระดูกบริเวณสะบัก นะนั่นอะรวมเป็น core บางสาขาจะรวมพวกกระดูกกล้ามไม่ใช่กระดูกตรงกล้ามเนื้อตรงซี่โครงด้านข้างที่เราเกาะสะบักแล้วด้วยคือserratus anterior นะคะแล้วก็ lat นะปีก lat คือปีกนะแล้วก็ กล้ามเนื้อก้น piriformis hip flexor ไปด้วย คือไม่ว่าจะรวมเป็นไงก็ตามอ่ะอยากจะให้เข้าใจว่าเนี่ยคือ core นะคือประกอบไป เป็นส่วนกลางของร่างกายที่สำคัญทั้งนั้นเลยนะคะถ้าส่วนนี้ core ของเราอ่อนแอเนี่ยก็จะส่งผลให้ห่วงลูกโซ่อื่นๆในร่างกายผิดไปด้วยการส่งแรงก็จะไม่มีประสิทธิภาพไปด้วยเพราะเรามัวแต่ต้องมานั่งสร้างความมั่นคงสร้างความ balance ให้กับ core ของเราขณะที่เราเคลื่อนไหววิ่งนึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นไม่แปลกเลยไม่แปลกใจเลยถ้าเข่าเจ็บเพราะว่า core ของเราไม่แข็งแรงเงี้ยคือมันส่งผลต่อไปได้เป็นทอดๆนะคะทีนี้เนี่ย ถ้าเราจะเริ่มสร้างความแข็งแรง นะเราก็ควรที่จะ เริ่มที่การตั้งกระดูกเชิงกรานให้ตรงตรงนี้สำคัญมากนะคะตั้งยังไงเอาอย่างนี้นะเอามือเนี่ยเอามือจับเชิงกรานเอาไว้สองข้างแบบเหมือนตรงที่เราเท้าสะเอวอะ จับเลยก็ได้ตอนนี้นะคะแล้วลองจินตนาการว่าจับมานะ ให้กระดูกเชิงกรานของเราเนี่ยมันอุ้มน้ำอยู่นะคะมีน้ำอยู่ในเนี้ยนะมือสองข้างของเราคือส่วนหนึ่งของปากถ้วยแล้วกันนะคะขอบถ้วยอะนะแล้วดูว่า มือเราเนี่ยนะคะอย่างเงี้ยนะตรงที่เราเท้าสะเอวอะนะ แล้วมือของเราเนี่ยนะคะมันเอียงหน้าหรือเอียงหลังนะถ้าเราแอ่นก้นเวลาที่เราเวทนะแอ่นก้นปุ๊บ นึกออกไหมกระดูกเชิงกรานของเราน้ำในถ้วยเนี้ยมันก็จะหกไปข้างหน้าถูกไหมคะ นะมือเพราะว่าข้างหน้ามันต่ำกว่านั้น ต่ำกว่านิ้วโป้งของเราอะ นึกออกมานะคะเพราะฉะนั้นอะถ้ากระดูกเชิงกรานของเรามันงอไปด้านตรงข้ามนั้นก็จะหกไปข้างหลัง นะส่วนใหญ่กรณีเนี้ยจะเกิดเพราะว่าตัวงออะไรเงี้ยลองจับตอนนี้เลยก็ได้ลองจับดูหน้ากระจกเลยก็ได้ว่าจุดไหนที่กระดูกเชิงกรานของเราอะตรงที่เราเท้าสะเอวเนี่ยนะคะมันตรงที่สุดน้ำไม่หกหน้าหกหลังอะนะคะปรับตรงนั้นก่อนเลยออกวิ่งรักษาตำแหน่งมันเอาไว้ให้ได้ เวลาที่เรา train โค้ชนะ โค้ชจะต้องคอย train นะ gait retraining เนี่ยแหละนะคะเขาจะบอกเสมอเลยว่า เราก็จะงงโหแล้วเราจะต้องเกร็งขนาดนี้เลยเหรอขณะวิ่ง เกร็งแค่ 30% ก็พอนะคะพอเราเกร็ง 30% ปุ๊บเนี่ยนะเราก็ มันมากพอแล้วอะที่เราจะเคลื่อนไหวตัวไปด้วยนะคะแล้วเราก็มันก็ไม่มีความเกร็งซะจนเกินไปที่เราเคลื่อนไหวไม่ได้เลยอะนึกออกไหมคะ เวลาที่ช่วงตัวเราตรงเนี่ย กล้ามเนื้อมาดูเสาหลักก่อนนะเสาหลักอย่างที่บอกนะคะ กล้ามเนื้อ transverse abdominis เนี่ยนะคะ TA เนี่ยซึ่งมันอยู่ด้านในสุดที่อย่างที่บอกคือที่ติดกับ อวัยวะภายในของเราติดกระดูกสันหลังอะนะคะมันเป็นกล้ามเนื้อที่มันพันตามขวางมันคล้ายๆกับเข็มขัดใหญ่ๆหรือคอร์เซ็ตที่นักเวทเขาชอบใส่กันอะนะมันเป็นตามขวางนะ มันจะช่วยอะไรมันช่วยอุ้ม หลังช่วงล่างนะคะแล้วก็กระดูกเชิงกรานของเราได้ดีมาก train ตรงนี้นะคะที่มันดีเนี่ยตรงที่ว่า มันช่วยรองรับน้ำหนักแล้วก็แรงกระทบกระเทือนขณะที่เราเล่นกีฬาหรือว่ายกน้ำหนักได้ดีนะคะทำให้เราไม่บาดเจ็บ นะถ้าใครเคยคลอดลูกนะ ด้วยการผ่าท้องแล้วยิ่งต้องเน้นการออกกำลังกายกล้ามเนื้อตัวนี้ให้แข็งแรงมากกว่าใคร นะคะวิธีการ train ทำยังไงง่ายมากแต่ว่าจับ feeling เนี่ยค่อนข้างยากเราต้องฝึกนะคะบางทีนะถ้าจริงๆแล้วถ้าการ train core ทุกอันเนี่ยนะคะบอกได้เลยว่า เราต้องทำตรงนี้อันแรกเลยอะเพราะว่าอะไรรู้มาเพราะว่าบางทีเราบอกไอ้ท่า core ไม่เห็นจะแข็งแรงไม่เห็นมันจะแบบยากเลยตรงไหนเพราะว่าเราไม่ได้ engage ตรงนี้เราไม่ได้เกร็งกล้ามเนื้อตัวเนี้ย นะคะเพราะฉะนั้นน่ะ train ก่อนให้เราจับ feeling ได้ก่อนที่จะ train ท่า core ท่าอื่นเลยนะคะถ้าทำยังไงนอนหงายราบกับพื้นนะคะแล้วก็งอเข่า วางเท้าบนเตียงหรือบนเบาะที่เรานอนอยู่เนี่ยนะคะแล้วลองดึงสะดือเข้ามาที่กระดูกสันหลังโดยที่ไม่ขยับหลังหรือกระดูกเชิงกรานเลย แล้วก็หายใจแล้วพูดต่อไปอย่างปกติ ฟังดูไม่ง่าย ฟังดูไม่ยากแต่ก็ไม่ง่ายนึกออกไหม แค่นี้ก่อนเลยนี่คือการ train core ก่อนที่เราจะเริ่มต้นท่าออกกำลังกายใดๆเลยอ่ะทำให้เป็นก่อนที่จะเริ่มขยับแขนขยับขาออกกำลังกายท่าทุกอย่างที่เราบอกว่าจะ train core เพราะอะไรเป้าหมายคือเราต้องสามารถที่จะเดินวิ่ง ยกน้ำหนักโดยที่ควบคุมกล้ามเนื้อลึกเนี้ยได้อย่างเป็นธรรมชาติ นะคะ จริงๆแล้ว train แค่เนี้ยแค่หายใจแบบเนี้ยได้อะนะคะโดยที่เกร็งอย่างเงี้ยได้เนี่ย เหนื่อยแล้ว นะคะทีนี้ทำไม core ถึงสำคัญขนาดนั้นให้คิดถึงภาพว่ามีธงอยู่สองเสาเสาหนึ่งเนี่ยปักอยู่ในทรายอีกเสาหนึ่งปักอยู่ในคอนกรีตนะถ้ามีลมพัดมาแรงๆอ่ะลองเดาว่าเสาไหนจะล้มก่อน เสาที่ปักในทรายถูกไหมคะ นั่นแหละ core ของเราเนี่ยจึงควรจะเป็นคอนกรีตอ่ะ แขนขาของเราอ่ะคือเสาธง การที่ core ของเราแข็งแรงเนี่ยก็ช่วยให้ posture ของเราดี การทรงตัวเวลาสะดุดอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ล้มง่าย balance จะดี หลังล่างจะไม่ปวด และมันจะไม่เพิ่มภาระให้กับแขนขา นะคะ การเล่นกีฬาของเราเนี่ยอย่างแรกเลยนะ ก็คือมันจะมีประสิทธิภาพก่อนประสิทธิภาพอ่ะคือมันจะไม่บาดเจ็บ นะคะ เวลาที่เราเพราะฉะนั้นอธิบายมายืดยาวถึงได้บอกว่าการ train กล้ามเนื้อที่ประกอบกันเป็น core หรือช่วงตัวเนี่ยนะคะ เราจะแค่ sit up หรือว่า crunch ไม่ได้ เพราะมันออกอยู่แนวเดียวถูกไหมคะ อย่างที่บอกคือมันมีหลายหลายกล้ามเนื้อเหลือเกินที่รวมกันเป็น core นะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะเพื่อที่จะ ให้ได้ประโยชน์สูงสุดอ่ะ นะ เราควรจะรวมการออกกำลังกายหลังล่างแล้วก็ก้นรวมเข้าไปด้วยเลยนะคะ มันมีท่าออกกำลังกายที่ให้เลือก เยอะมากนะคะ จนไม่รู้ว่าท่าไหนเนี่ย มันดีกว่ากันนะ ซึ่งต่างคนต่างข้อมูลต่างก็จะให้คำตอบที่ให้ความ มีจริงๆแล้วทุกคนก็มีรูรั่วที่ต่างกันอะนะคะ แล้วก็ถ้าถามใครก็จะมีคำตอบที่แตกต่างกัน แต่วันนี้คิดว่าสามท่านี้นะคะจำเป็นที่ควรจะต้องทำและถ้าทำสามท่านี้เนี่ย ถ้าทำได้ดีเนี่ยก็จะมีอีกสามท่าหนึ่งนะที่คิดว่าควรจะทำเสริมไปด้วย นะคือสามท่าจำเป็นกับสามท่าเสริมนะคะ รวมทั้งหมด6ท่า เดี๋ยวจะ วัดใส่ลิงก์เอาไว้ให้นะคะ จะได้ไปดู ให้ดีๆนะคะว่าจริงๆแล้วมันคือทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ก็จะพูดกันเฉยๆก่อน โดยมีตุ๊กตาเป็นหลักนะคะสามท่าหลัก ที่คิดว่าจำเป็นสำคัญสำหรับนักวิ่งนะ ที่จะบอกวันนี้ก็คือมีท่าที่มันเป็น isometric hold นะ คือท่านิ่งๆ ท่า dynamic movement เวลาที่ move อย่างที่บอกคือย้ำว่าให้engage core คือเกร็งกล้ามเนื้อในสุดนะ TA ที่พูดถึงเนี่ยนะคะ ลึกๆเนี่ยไปด้วยนะ แล้วก็ท่ากำลังกาย ทั่วไปนะคะซึ่งสามท่านี้มันจะควบคุม เต็มองศาการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อช่วงตัวนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเอาสามท่านี้ไปปรับเพื่อที่จะไปฝึกกล้ามเนื้อเสริมตัวอื่นได้ด้วยเพื่อเพิ่มความท้าทาย นะคะ ท่าแรกเลยนะ คือ plank ทุกคนรู้จักดีทำไม่ยากนะ จับเวลาเอาแทนที่จะนับครั้งใช่ไหมแล้วก็เริ่มที่ 30 วินาทีก็ได้ 3 เซต แต่เราต้องอย่าลืมว่าหลังเราต้องไม่แอ่นถูกไหมนะคะ แล้วเราต้อง engage ตัว TA เนี้ยนั่นแปลว่า ลำตัวเราเนี่ยจะต้องนิ่ง เชิงกรานเราไม่ขยับ นะคะเชิงกรานจะอยู่ในสภาพที่น้ำไม่หกหน้าหกหลังอย่างที่พูดถึงนะคะดูว่า ตรงไหนอะนะคะแล้วเราจะมีความรู้สึกพอเราทำ plank บางคนใช้ plank แล้ว ใช้ได้นานเลยนะแต่ไม่ engage core เลยก็มีนะคะแล้วก็อย่าลืมว่าดึงกล้ามเนื้อตัวนี้ไปที่ TA เนี่ยไปที่กระดูกสันหลัง นะคะสามารถที่จะหายใจได้ปกติ นั่นคือการทำ plank และถ้าเราทำได้เนี่ยเราสามารถที่จะเพิ่มความท้าทายขึ้นได้ด้วยการเพิ่มองศาการเคลื่อนไหวไม่ว่าจะเป็นแบบบนล่างก็คือใช้ศอกแล้วก็ขึ้นมานึกออกไหม อย่างเงี้ยนะคะคือศอกเท้าพื้นแล้วก็ขึ้นมาเป็นแขนสลับกันไปขึ้นลงขึ้นลงเงี้ยแต่ที่สำคัญคือตัวต้องล็อกตลอดเวลาการเคลื่อนไหว อันนี้สำคัญตัวล็อกได้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยกล้ามเราต้องไปจัดการกล้ามเนื้อ TA เป็นอันแรกเลย อันที่สองนะคะlying leg raise นะคะท่านี้เนี่ยเป็นการสร้างความแข็งแรงให้กับช่วงตัวแต่เพิ่มตรงสะโพกเข้ามาด้วยอันนี้ชอบมากอันนี้เป็นการ ใช้นับครั้งเอานะคะคือถ้าเผื่อว่าเรากลัวมีปัญหาที่หลังล่างเราก็เอามือวางไว้ข้างใต้ก้นใต้หลังเนี่ยเวลาที่เรานอนลงไปได้แต่ไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยก็วางมือข้างตัวนี่แหละนะคะแบบปกตินะเพื่อที่จะสร้างความมั่นคงนะพอเรามือวางมือไว้ข้างตัวแล้วมันก็จะ สร้างความมั่นคงได้อะเพราะว่าท่านี้เรานอนหงายกับพื้น จุดประสงค์เลยก็คือ train หน้าท้องด้านล่างไปด้วยนึกออกไหมคะ นะท่านี้นอกจาก ออกช่วงตัวด้านล่างหลังล่างแล้วเนี่ยต้นขาก็ได้นอนลงแล้วค่อยๆยกขาขึ้นเพดานยืดให้ตัวตรงอันนี้สำคัญมากคืออันนี้สำคัญนะเวลาที่เรายกขาเนี่ยยกจนถึงจุดที่หลังเรา ไม่แอนนะคะถ้าหลังเราเริ่มแอนแล้วอะให้หยุดตรงนั้น นะคะแปลว่าความแข็งแรงของเราได้เท่านั้นในวันนี้นะคะ train ไปเรื่อยๆจนเราสามารถที่จะไม่หลุดการเกร็งคอของเรานะไม่หลุดการเกร็ง กล้ามเนื้อคอของเรานะไม่งั้นก็ยกไปเหอะนะแล้วหลังก็แอนไปเรื่อยแอนไปเรื่อยอย่างเงี้ยไม่ได้ นะคะ อันที่สามอย่างที่บอกคือท่าพวกนี้เดี๋ยวจะใส่ลิงก์เอาไว้นะคะท่าที่สามคือท่า single leg deadlift นะคะแน่นอนเราออกกำลังกายด้วยการวิ่งนะเราใช้ขาทีละข้างเรามีช่วงที่เรายืนอยู่บนพื้นด้วยขาข้างใดข้างหนึ่งอะนะคะเพราะฉะนั้นอะเราไม่สามารถที่จะเลี่ยงการ train แบบขาเดียวได้เลย นะคะถ้า single leg deadlift เนี่ยคือยืนขาเดียวถูกไหมคะ จะถือ weight หรือเปล่า ก็ได้นะแล้วแต่นะแล้วก็พับสะโพกลงมา นี่อันนี้มันจะทำได้ไหมเนี่ยพับยืนขาเดียวนะแล้วก็พับสะโพกเนี่ยลงมานะ อันเนี้ย เป็นท่าที่ดีมากในการสร้างความสมดุล คือที่สำคัญคือช่วยสร้างกล้ามเนื้อก้น แล้วก็หลังล่าง นะ อย่างที่บอกคือถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่ท่าที่บริหารกล้ามเนื้อหน้าท้องโดยตรง แต่ด้วยความที่ว่าเราต้องพยายามที่จะรักษาฟอร์ม ไม่ให้แผ่นหลังของเราเนี่ยมันแอ่น นะ แล้วก็ไม่ให้มันงอไม่ให้มันแอ่นคือเราต้องล็อกช่วงตัวในช่วงที่เรา ก้มลงไปอ่ะนะพับสะโพกลงไปอย่าใช้คำว่าก้มเลยพับสะโพกลงไปอ่ะนะคะหรือคือเราต้อง engage core ไว้อ่ะไม่ให้หลังเราแอ่นนะไม่ให้ตัวเรางอ เพราะฉะนั้นน่ะท่านี้จึงเป็นท่าที่บริหารช่วงตัวได้ดีท่าหนึ่งเพราะว่าถ้าล็อกไม่อยู่เราก็ล้มได้นะสงกสงแงกไปได้ ท่าที่สี่ นะท่าที่สี่เนี้ยเป็นท่าที่จริงๆแล้วค่อนข้างยาก นะเพราะว่ามันเป็นท่าที่มันเป็น static hold นะคะคือท่าที่เรียกว่า hollow hold นะคะมันจะคล้ายๆ plank อ่ะเพราะว่า plank มันก็คือการ static hold เหมือนกันคือการ train แบบตัวนิ่งๆนะแต่ท่าเนี้ย hollow hold เนี่ยมันจะมีลักษณะแบบนี้นะคะนี่คือพื้นนะ ยกขึ้นมา ออกแรงออกแรงอะไรออกแรงด้วยการกดหลังล่างลงพื้นในขณะที่เรายกไหล่แล้วก็ขาขึ้นจากพื้น นึกออกมาเราต้องออกแรงกดหลังล่างลงไปที่พื้นอ่ะนะคะแล้วก็เกร็งตามเวลานะเหมือน plank เลยอ่ะคือท่านี้จะช่วย ให้ train กล้ามเนื้อเขาเรียกว่าอะไรนะกล้ามเนื้อท้องตามขวางอ่ะนะคะที่มันเป็นคอร์เซ็ตอ่ะของเราอ่ะแล้วก็ oblique แล้วก็ช่วยให้หลังล่างของเราเนี่ยแข็งแรงนะคะคือช่วยป้องกันพอมันแข็งแรงแล้วก็ป้องกันการปวดของหลังล่างถูกไหมคะเวลาที่เรา train อ่ะเราต้องพยายามต้านการโก่งของหลังล่างนะในเวลาที่เรายกตัวขึ้นมานะคะเพราะว่าเราก็เลยต้องพยายาม กดออกแรงออกแรงกดหลังล่างลงไปกับพื้นเพื่อที่จะไม่ให้หลังล่างของเราโก่งนึกออกมานึกภาพตามให้ทันนะคะเพราะฉะนั้นอะแรง pressure มันก็อยู่ตรงนี้เยอะมาก นะมันก็เป็นการสอนร่างกายให้ออกกำลังกล้ามเนื้อ หน้าท้องแต่มันเป็นท่าที่ยากนะเพราะฉะนั้นนะเราควรที่จะไปทำ3ท่าแรกให้ได้ก่อนพยายามที่จะ engage กล้ามเนื้อ TA นะกล้ามเนื้อที่มันอยู่ลึกในสุดให้ได้ให้มันประคองกระดูกสันหลังให้ได้ จับ feel ตรงนั้นให้ได้อะนะคะอันเนี้ยก็ เป็นท่าจัดเป็นท่าที่ทำเสริมแล้วกันเมื่อทำ3ท่าแรก ได้แบบโอเคแล้วจับ feel ได้แล้ว อันที่5คือท่า ankle taps นะคะท่านี้ burn มาก นะ คือใช้ทั้งหน้าท้องใช้ทั้ง oblique นะคะคล้ายกับท่า crunch นั่นแหละแต่เป็นแบบเคลื่อนไหวนะคะคือเราต้องพับเอวขึ้นมานะด้านหน้าได้เห็นไหมเนี่ย <laughs> เพื่อที่จะเอื้อมมือไปแตะข้อเท้านะคือมันก็คืออย่างเงี้ย แตะข้อเท้านะท่านี้ถือเป็นท่าเสริมเพราะอะไรรู้ไหมบางคนบอกว่าโอ๊ยทำได้สบายมากเลยนะแล้วก็ ไปเรื่อยๆนะแต่ท้องไม่ได้ engage เลยอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะท้องเราต้อง engage ต้องนิ่งนะ ไอ้กล้ามเนื้อ TA ต้องไม่หลุด นึกออกไหมนะคะแล้วเราถึงจะขยับไปข้างๆนะโดยที่กล้ามเนื้อ TA เนี่ยมันก็ยัง engage อยู่และประคองกระดูกสันหลังอยู่ นะคะถึงได้บอกว่าวันนี้ศัพท์จะเยอะแล้วก็ละเอียดมากนะแต่เดี๋ยวแต่เราต้องพยายาม เดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ให้อ่ะนะคะ ต่อไปอันที่6เลยคือท่าซูเปอร์แมนทุกคนรู้จัก นะท่าเนี้ยบางคนบอกเอ้ยเปิดอกแบบท่าซูเปอร์แมนถูกไหม นี่ยกตัวขึ้นมาจากพื้นออกมาอันนี้ยกตัวไม่ค่อยดี เป็นท่ามือก็ต้องอย่างนี้เนาะ เป็นท่าซูเปอร์แมนอ่ะคือยกตัวขึ้นมาจากพื้น นะคะ TA อยู่ตรงไหนกลับไปฟังตอนแรกนะคะเพราะว่าโค้ชอธิบายไปแล้วนะท่านี้เหมือนกับเป็นการที่เราเปิดอกนะคะคือมันแต่ว่ามันดีต่อกล้ามเนื้อหลังล่างแล้วก็กล้ามเนื้อที่ขนาบกระดูกสันหลังลงมา เวลาที่เราทำท่าซูเปอร์แมนอ่ะบางคนจะบอกโอ๊ยดีจังเลยเหมือนเปิดอกแต่จริงๆแล้วอ่ะโฟกัสของเราอ่ะคือกล้ามเนื้อที่มันขนาบกระดูกสันหลังลงมามันต้อง contract มันต้อง contract เพื่ออะไรเพื่อที่จะให้เราเนี่ยสามารถที่จะ ยกตัวขึ้นมาได้อ่ะนะคะนะ เมื่อเรา contract แล้วเนี่ย กล้ามเนื้อชุดนี้มันจะต้องแข็งแรงมันก็จะแข็งแรงตลอดแนวมันก็จะช่วยในเรื่องของหนึ่งเลยหลังตรงช่วย balance ช่วงตัวของเราอ่ะเหมือนกับช่วย พอกล้ามเนื้อที่มันขนาบกระดูกสันหลังเนี่ยมันแข็งแรงตลอดแนวเนี่ยนะคะมันก็จะช่วยกระดูกสันหลังทำงานทำให้หลังของเรานี่มันตรงขึ้น นะ มันนี้เหนื่อย <laughs> train core นี่มันดูเล็กน้อยนะแต่ว่ามันละเอียดละเอียดแล้วมันก็สำคัญกับนักวิ่งนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงที่เราวิ่งไปแล้วนานๆน่ะ ฟอร์มเราจะเริ่มผ่อนช่วงนั้นแหละคือช่วงที่เราบาดเจ็บได้นะคะอย่างที่บอกคือฟอร์มเนี่ย เราไม่ต้องไปเลียนแบบอะไรมากมายหรอกนะเราทำฟอร์มไว้คือการสร้างความแข็งแรงนั่นแหละนะคะให้กับมันน่ะนะคะแล้วพอ เกร็งเวลาที่เราควรจะเกร็งกล้ามเนื้อท้องเนี่ยเวลาที่เรา engage มันเรื่อยๆจริงๆแล้วเราควรที่จะ engage กล้ามเนื้อท้องเนี่ยขณะที่เราเดินไปเดินมาโดยซ้ำไปไม่ใช่เดินพุงห้อยตลอดเวลาไม่ได้ นะ มันไม่สวยด้วยแล้วมันก็มันทำให้เราสงอกสงแงกอะนึกออกไหมคะเดี๋ยวก้นแอ่นมั่งเดี๋ยวอะไรอย่างนี้บ้างอะนะแล้วเราก็มาเจ็บหลังอะส่วนใหญ่จะเจ็บหลังล่างนะคะอย่างที่บอกคือเริ่มที่3ท่าแรกก่อนแล้วพอทำมันคล่องแล้วนะคะแล้วเรา feel ได้แล้วว่าเราสามารถที่จะ engage กล้ามเนื้อ ได้ตามที่บอกเนี่ยนะคะ ก็ค่อยมาทำ3ท่าเสริม เริ่มจากน้อยๆ จับความรู้สึกให้ได้ก่อน แล้วค่อยๆเพิ่ม dynamic เพิ่มการเคลื่อนไหว เพิ่มความท้าทายเข้าไป วันนี้เท่านี้แหละ แต่เหนื่อยมาก เดี๋ยวจะแปะลิงก์ออกกำลังกายเอาไว้ให้การพูดเรื่องท่าออกกำลังกายในขณะที่เรา อย่างเดียวนี่มันยากจัง นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะการ์ตูนยืมลูกมาใช่ไหมใช่ค่ะ ไม่ดูครับ ไม่ดูบอลครับ ดูโค้ชเอิญดีกว่า โอ้ดีใจ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มันน่าเบื่อนะ เพราะมันเป็นกล้ามเนื้อที่มันแบบไม่ดูแบบมันไม่ ฮึช มันไม่แบบมันไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันไม่ดูแบบเท่เนอะเวลาที่เรา train นะแต่ผลของมันได้แบบ สุดยอด มีคำถามไหมนี่พยายามไล่หาคำถามโทษทีนะคะcore body ใช้เวลาสร้างความแข็งแรงนานแค่ไหนครับและรู้ได้ยังไงว่าแข็งแรง และที่ทำมาตลอดได้ผล ใช้เวลานานแค่ไหนขึ้นอยู่กับว่าเราทำสม่ำเสมอแค่ไหนมากกว่าจริงๆแล้วเนี่ยระยะเวลาเนี่ย ทุกอย่างนะ 2-3 อาทิตย์น่ะเราเห็นผลแล้วนะ จริงๆ เพราะว่า core อย่างที่บอกคือถ้าเราสามารถที่จะ engage core ในเวลาที่เราเดินไปเดินมาทำกิจกรรมในชีวิตประจำวันได้เนี่ย มันเห็นผลมากในขณะที่เราออกกำลังกายด้วย เหมือนกับเราฝึกเดินหรือฝึกอะไรสักอย่างหนึ่งอะเวลาที่เรา ทำตลอดเวลาทั้งวัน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 ซ้ำๆซ้ำๆอย่างเงี้ยแล้วมันกลายเป็นวิถีของเราอะนะคะ มันก็ได้ผลเร็วเท่านั้นน่ะ นะคะ รู้ได้ยังไงว่าแข็งแรงและที่ทำมาตลอดได้ผล เอางี้แล้วกันถ้าง่ายๆที่เราทดสอบนะคะ ว่าคอของเราคอบน ก็ไม่อยากจะใช้คำว่าคอ เพราะว่ามันก็รวมหลายกล้ามเนื้อ ถ้าพูดถึงสมมุติว่าพูดถึง เอางี้แล้วกันช่วงตัวด้านบนกับชั้นด้านล่างเนี้ย ถ้าเราสามารถที่จะยกตัวขึ้นมาได้อะโดยที่ ขาไม่ยก หลังไม่แอนขาไม่ยกโดยที่ไม่ต้องไปขัดกับอะไรนะ หลังไม่แอน หลังล่างไม่แอนอะ ถือว่าโอเคเลยนะคะ ยกตัวขึ้นมาหรือยกขาขึ้นมานะโดยที่ตัวของเราเนี่ยสามารถที่จะนอนราบอยู่กับพื้นได้อะ เป็นที่พอใจแล้วนะ นี่คือคร่าวๆมากเลยนะคะ นะ ไล่หาคำถามต่อไป เวลาที่เราเล่นแทรมโพลีนช่วยแกนลำตัวหรือไม่ครับ ไม่ จริงๆแล้วมันไม่ มันคือการออกกำลังกายแบบ cardio แต่การเล่น core body เนี่ย มันจะทำให้เราสามารถที่จะกระโดดแทรมโพลีนได้ โดยที่เราไม่มีอาการบาดเจ็บ นะ น่าจะกลับกันมากกว่า ชอบเล่น plank ชุด 5 นาที ดีเลยค่ะ ดีเลย ถ้าเกิดว่าเรา engage ได้นะ ไม่ใช่ hold แล้วก็ใช้ไหล่บ้าง อะไรอย่างเงี้ยนะ แบบมีบางคนนะเล่น plank ไหล่แข็งแรงมาก แต่ตัว core body อ่อนแอเงี้ยมีสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ เห็นหน้าโค้ชตอนเริ่มไลฟ์ผมกำลังขับรถมาตอนนี้ถึงบ้านแล้ว ดีใจมากวันนี้ดูสดทันทีขอบคุณนะคะ นี่ไม่รู้ว่าวันนี้จะไม่มีคนมาดู เพราะว่าเข้าใจว่ามีบอลหรือเปล่า เราเข้าใจละเอียดมากๆครับ ผมจะกลับไปหัดทำให้ได้ดีๆ ใช่มันละเอียดมากจริง ๆ แต่เราต้อง feel เอง เราไม่สามารถที่จะให้คนอื่น feel ได้ มาไม่ทันเดี๋ยวย้อนไปฟังสามท่าย้อนหลังครับ ดีเลย Iron Man Exercise ขอบคุณนะคะโค้ชเอิญสวัสดีครับ เย่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ควรทำบ่อยแค่ไหนคะ อย่างที่บอกคือทำให้มันทำได้ทุกวันน่ะ เพราะเราใช้ร่างกายเราทุกวันแล้วมันก็ไม่ได้เหนื่อยเกินไปทำได้ทุกวันเลย ส่วน engage core เนี่ยชอบมากครับโค้ชเห็นภาพและโฟกัส โดนส่วนไหนใช่ ขอบคุณนะคะ คือมันอธิบายยากจริง ๆ นะทำฟังโค้ชไปด้วยทำไปด้วยจะได้นึก feel ออกดีมากเลยชอบมากเลย เพราะว่าจะทำทุกวันเลยค่ะ ตั้งใจดูเลยค่ะโค้ชเอิญดีใจมาก จริงๆ เพราะท่าซูเปอร์แมนนะเห็นคนทำนะ แล้วเขาก็ว่าเอ๊ะมันก็เปิดอกดี ไม่ มันไม่ใช่การเปิดอก มันช่วยท่าซูเปอร์แมนนะชอบมาก เพราะมันช่วยให้แบบเนี่ยพอเรา contract ได้นะ แบบชีวิตเราดีดีหลังเราจะตรง balance เราจะดี โอเค วันนี้เท่านี้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามีเรื่องการ train แบบแรงระเบิด เพราะมีคน request มาดีใจมากเวลาที่คน request มานะมี train แบบแรงระเบิดนะคะแล้วก็มีหงเตะครับ เดี๋ยวไปเล่นให้ครบตามโค้ชแนะนำไอเอ <laughs> โอเคค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่เสาร์หน้า2 ทุ่มนะคะ จะมีเรื่องของการกระโดดการ train แบบแรงระเบิดของนักวิ่งนะคะ โอเค ไปแล้วสวัสดีค่ะ